ทดสอบหยอดดิมันจะได้ไหม
ต้องลองดูก่อน อิดกำลังหาทางจากของเล่นอยู่ ช่วยอิดหาก่อน
อ๋อมีสีฟ้ากับสีชมพู อ๋อมันเป็นเหรียญแบบไหน ขอดูหน่อย
สองก้อน ใช้รู้ได้ไง แต่ตอนนี้
มันมีเสียงด้วยเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเสียงด้วย ต้องใส่ถ่านก่อนถ่านสองก้อน อันนี้คือช่องอะไร ดูหน่อยค่ะ นี่คือช่องอะไร เหรียญเหรอ
แม่นึกหนูลองใช้อันนี้ก่อนนะ
ไหน
ลองใช้ไปก่อน
ถ่านใครถ่านน้องอิดเหรอ น้องอิดทำไหนมันใช่สองก้อนหรอกลูกสามก้อนน่ะ
1 2 3
บอกว่าสาม
แล้วน้องอิดเอาถ่านไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่ เอาไว้เล่นรถบังคับ
เออชมพูใช้เสร็จแล้วก็ส่งคืนไว้น้องอิดนะ
อืม
แกะข้างๆนี่ลูกแกะออกข้าง
แกะให้หน่อยแม่
ๆเอาไปทิ้งขยะด้วย
อันนี้ใช้แทนฐานได้
เอาเลย
เอามาใส่กินไหม
มันไซส์เดียวกันไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมฮะ
นี่นะ
นะ
เอาอะไรค่ะ
ได้แล้ว
อ่ะใส่ดู อ่ะใส่เลย
ใส่ฐาน
มันต้องเปิดด้วยใช่ไหม เอาถ่านน้องอิดมาตั้งสามก้อนแล้วนะ อุ๊ชอุ๊ชค่ะ ครบแล้ว มาลองเปิดดู
แม่ที่ปิด นี่ เดียวกัน
<laughs> ปิดฝาปิดถ่านก่อนลูกปึ๊บ เปิด เสียงดังไปไหมเดี๋ยวน้องตื่น มันผ่อนเสียงไม่ได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
ผ่อนเสียงได้ไหมอะ
ไม่ได้
ดังเกินไปเดี๋ยวน้องตื่น
น้ำหายไปไหนหมดล่ะ
ลองกดจริงๆนี่กดได้ไหม ต้องหยอดเหรียญลงไปใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันต้องเปิดสวิตช์แต่สวิตช์มันเสียงดังเกิน
เออเสียงดังเดี๋ยว <laughs> น้องก็ตื่น
เดี๋ยว
เราต้องหยอดเหรียญ
เอาเหรียญนู่น
นี่เหรอเหรียญ
แกะออกก่อนเพราะ
ว้าว
มันไม่รู้มันเสียงดังเกิน
เออทำยังไงเสียงมันถึงดังขนาดนั้นทำไงดีอะ
แกะเหรียญออกมาเลยได้ไหมนะ
แกะออกเลยน้องอิดแกะเลยเพราะมันต้องหยอดลงไปลูก มันหยอดไม่ได้หรอกชมพูต้องเปิด ไอ้นั่นก่อนเปิดสวิตช์ก่อนแต่เสียงมันดังน้องจะตื่น
เสียงมันดัง
น้องจะตื่นนะสิ ทำยังไงดีอะ
เสียงมันจะดังอีกไหมลองปิดทีดิ
ไม่ใช่ตรงนั้น <laughs> เขาหยอดข้างหน้านี่แหละ
รู้แล้ว แต่เปิดก็เสียงดัง
งั้นลองเปิดดิ
ทำไงดีอะเสียงมันดังเกินอะ ปิดเสียงได้ไหมก็ไม่มีที่ปิดอีก
อืม
ทำยังไงอะ
รอให้น้องตื่นก่อนนะ
อยากหยอดก็อยากหยอดทำไงดี ทำยังไงดี
อยากหยอดแล้ว เธอยังจะเปิดแต่น้องนอน
กลัวน้องตื่นไง ปิดเสียงไว้ตรงไหนปิดเสียง
แต่ดู
มีที่ปิดเสียงไหม
แกะเหรียญให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อย
แกะเหรียญออกก่อนเดี๋ยวค่อยหยอด
ดูใหม่
อันนี้เราสามารถเลือกน้ำได้ใช่ไหม
ใช่กดตรงนี้
เลือกปุ๊บมันก็ออกมาใช่ไหม
ใช่
มีน้ำให้เลือกสี่สี ทำไงจะได้หยอดแล้วเนี่ย
อืม แม่ไปดูที่น้องตื่นยัง
ยังน้องยังนอนอยู่ ต้องไปแอบหยอดนู่นไกลๆอ่ะไกลๆน้อง
โอ้
ไปแอบ
บ้านน้อง
หยอดไกลๆเดี๋ยวน้องตื่น
หยอดหลังครัวได้ไหมนะ
ได้ไหม
ลองไปดูลองเสียงดังไหม
เสียงดัง
ลองไป